สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่เกม Stormfall Saga of Survival นะครับ คลิปนี้ผมจะมาบอกวิธีการปั๊มเลเวลในเกมนะครับ แค่ชั่วโมงเดียวคุณก็สามารถปั๊มขึ้นไปเลเวล50 ได้เลยนะครับ วิธีการเป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลยนะครับ คลิปนี้อาจจะมีเสียงนกแทรกนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ วิธีการที่ผมใช้ปั๊มก็คือการ craft สิ่งปลูกสร้างนะครับ มันจะได้ EXP เยอะนะครับ สิ่งปลูกสร้างที่เราจะ craft ก็คือ วงแหวนแห่งพลังนะครับ ของสิ่งนี้มันจะได้ EXP เยอะนะครับ ปลดล็อกตอนเลเวล26 นะครับ คุณขึ้นเลเวล6มาคุณสร้างสิ่งนี้ EXP คุณก็เด้งไป2เวลเลยนะครับ ซึ่งมันจะให้เยอะช่วงต้นๆนะครับ เพราะว่าขีดจำกัด EXP ในแต่ละเวลมันก็ต่างกันนะครับ ยิ่งคูณเวลเยอะ การใช้ EXP ในการอัพเวลก็จะเยอะขึ้นนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งเนี่ยคุณก็ craft ลบ craft ลบไปเลยนะครับเรื่อยๆ ก็เป็นการปั๊มอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็การปั๊มเนี่ย ก็จะมี trick เล็กๆน้อยๆนะครับ ในการช่วยเพิ่ม EXP นะครับ ก็คือเนี่ย คุณจะเห็นข้างบนนะครับ มันจะเขียนว่าบัตรผ่านฟรีนะครับ คุณกดเข้าไปนะครับ ก็มันจะเป็นการให้ดูโฆษณานะครับ เพื่อรับโบนัสบัตรผ่านนะครับ มันจะเพิ่ม EXP ให้เรา 50% นะครับ เวลาเราปั๊มนะครับ เป็นเวลา1ชั่วโมงนะครับ ใน1ชั่วโมงเนี้ยคุณปั๊มมันก็จะได้ EXP เพิ่มขึ้นนะครับ 50% ประมาณนี้นะครับ ซึ่งของในการทำวงแหวนเนี่ย มันอาจจะใช้เยอะนะครับ ในช่วงต้นๆ แต่ผมก็มีวิธีนะครับในการหาของนะครับ จะแบ่งเป็น3วิธีนะครับ ซึ่งก็จะมีข้อแตกต่างกันนะครับ วิธีแรกเนี่ยจะยากแล้วก็เสียเวลานะครับ แต่ก็เป็นวิธีที่เอามาใช้ได้นะครับ ก็เป็นการฟาร์มนะครับ ซึ่งมันก็เราต้องไปฟาร์มตามแบบต่างๆนะครับ แล้วก็เอาของฟาร์มเนี่ยมาผลิตนะครับ แล้วก็ต้องเนี่ยเอาหินธรรมดานะครับ มาแปรรูปเป็นหินบล็อกนะครับ แล้วก็เอามา craft นะครับ ซึ่งมันใช้เวลาเยอะนะครับ แล้วก็เราต้องฟาร์มตลอดนะครับ ประมาณนี้ ก็อาจจะยากนิดนึงนะครับ ส่วนวิธีที่2นะครับ ก็คือการปล้นบ้านผู้เล่นคนอื่นนะครับ การปล้นบ้านก็จะง่ายมาหน่อยนะครับ แต่เราต้องเสี่ยงดวงนะครับ เมื่อคุณไปบ้านผู้เล่นคนอื่นเนี่ย คุณไปปล้นบ้านเขา เอากล่องมานะครับ คุณก็มาปลดล็อกที่โต๊ะกุญแจนะครับ ก็จะมีการรอเวลานะครับ แล้วก็เมื่อเปิดเราก็ได้ของมา ซึ่งก็มันง่ายกว่านะครับ คือเราไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ไปปล้น แล้วก็รอเวลานะครับ แต่เราก็ต้องมาเสี่ยงดวงนะครับ เพราะว่าของในกล่องอาจจะเป็นของที่เราต้องการนะครับ หรือเราไม่ต้องการ อันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับกล่องใบนั้นนะครับ ประมาณนี้ ส่วนวิธีที่3เนี่ยเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือ การขอของผู้เล่นคนอื่นนะครับ เกมนี้มีผู้เล่นหลายคนนะครับ ที่ เล่นจนตันกันหมดแล้วนะครับ เราก็สามารถไปขอของเขาได้นะครับ อาจจะไปขอในกลุ่มต่างๆนะครับ อย่างเช่นกลุ่มเฟซพวกนี้ก็จะมีเกมนี้มีกลุ่มเฟซอยู่นะครับ สามารถไปปรึกษา ไปขอของกันได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เขาจะให้ด้วยนะครับ หรือไม่ก็ คุณก็เข้าไปที่แชทโลกนะครับ มันจะมีภูมิภาคไทยอยู่นะครับ อันนี้ก็จะมีผู้เล่นมากมายนะครับ มีเผ่าต่างๆนะครับ คุณก็ลองไปคุยกับเขาดูนะครับ เผื่อเขาจะมีของให้ ซึ่งบางคนเขาก็ เอาของคราฟเอาของอัพเวลเนี่ยใส่กล่องใบใหญ่เนี่ยนะครับ ไว้ให้ผู้เล่นใหม่อยู่แล้วนะครับ ก็ไปคุยไปขออะไรเนี่ย ซึ่งการ ขอของผู้เล่นคนอื่นนะครับ กับการปล้นก็ มันก็เหมือนกันเลยนะครับ แตกต่างกันที่ การขอของเขาเนี่ย เราไม่ต้องเสี่ยงดวงกับกล่องนะครับ เพราะว่าเขาจะจัดของมาให้เราอยู่แล้ว ก็แค่เราเปิดเราก็ได้ของมาเลยนะครับ แล้วก็มาอัพเวล แต่การปล้นนี่ก็คือเรา เปิดกล่องโดยที่ไม่รู้นะครับ ว่าของในนั้นเราจะได้อะไรมา ประมาณนี้นะครับ ซึ่งการปล้นเนี่ยผมจะบอกวิธีด้วยนะครับ ก็คือ การปล้นบ้านคนอื่นเนี่ย ถ้าเกิดเราจะได้ของเยอะๆเนี่ย เราก็ต้องหาผู้เล่นที่เลเวลสูงใช่ไหมครับ ซึ่งผู้เล่นที่เลเวลสูงเนี่ย มันอาจจะ มีการป้องกันที่แน่นหนานะครับ ก็ให้คุณมาดูที่ การป้องกันนะครับ เนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์โล่ขึ้นนะครับ คือ ค่าป้องกันของผู้เล่นต่างๆนะครับ ก็หาบ้านที่โล่น้อยๆนะครับ บางทีอาจจะเจอบ้านที่ไม่มีโล่เลยนะครับ อันนี้ก็จะแบ่งเป็น2กรณีนะครับ ก็คือ กรณีที่1นะครับ ก็คือ เลิกเล่นแล้ว ส่วนกรณีที่2ก็คือ ทำบ้านล้อมหีบนะครับ กรณีที่1ก็คือ ผมก็ไปปล้นนะครับ ก็เจอหลายคนเลยนะครับ ก็บ้านก็เลิกเล่นนะครับ ก็คือ บ้านเละนะครับ คือเป็นโพรงเป็นรูอะไรพวกนี้ แล้วก็มีกล่องวางเต็มเลยนะครับ ซึ่งก็มีของดีนะครับ แค่เขาเลิกเล่นไปละ ก็ เข้าไปเดินไปหยิบของสบายเลยนะครับ ออกมาก็มีของดีอะไรพวกนี้ ก็แล้วแต่กล่องนะครับ ประมาณนี้ ส่วนแบบที่2นะก็คือ บ้านล้อมหีบนะครับ มันเป็นยังไง หลายคนอาจจะสงสัยนะครับ ก็คือเป็นการ เป็นการเอาเครื่อง ผลิตต่างๆนะครับ มาวางติดกันนะครับ เพื่อล้อม มาวางติดกันนะครับ มันไม่สามารถเดินเข้ามาได้นะครับ แล้วเราก็เอาหีบไว้ข้างในนะครับ ก็คือ มาล้อมหีบไว้นะครับ เขาผู้เล่นคนอื่นก็ไม่สามารถเดินเข้ามายกกล่องเราได้นะครับ ก็ทำให้ของเราไม่หายนะครับ ซึ่งวิธีการนี้มันก็เป็นการ ป้องกันแบบ 100% เลยนะครับ เขาก็เลยไม่ต้องสร้างกำแพง ไม่ต้อง วางกับดักอะไรพวกนี้ ก็เลยไม่มีค่าป้องกันนะครับ ประมาณนี้ โอเคก็ การปล้นก็มีประมาณนี้นะครับ ผมก็มาอธิบาย การปั๊มต่อแล้วกัน ซึ่งวงแหวนแห่งพลังเนี่ย เดี๋ยวนะ <coughs> ซึ่งวงแหวนแห่งพลังเนี่ย เราก็ปั๊มยาวๆมาเลยนะครับ ปั๊มจนถึงเลเวล 86 นะครับ เราก็มาคราฟถ้ำมังกรต่อนะครับ วงแหวนแห่งพลังเนี่ยมันคุ้มสุดแล้วนะครับ แล้วก็ได้ EP เยอะนะครับ เราก็เลยปั๊มยาวๆมาได้เลยนะครับ ของชิ้นอื่นมันก็ได้นะครับ แต่แค่ว่า มันไม่คุ้มนะครับ เพราะว่าบางของบางอย่างมันก็ใช้ของเยอะนะครับ แล้วก็วงแหวนมันเป็นของช่วงต้นนะครับ มันเลยใช้ของธรรมดานะครับ แล้วก็สามารถปั๊มได้ง่าย พอมา 86 เนี่ย ถ้ำมังกรเนี่ย มันจะได้ EXP เยอะกว่า วงแหวนมากนะครับ เราปั๊มแค่แป๊บเดียวมันก็ตันแล้วนะครับ โอเค ผมก็แนะนำแค่นี้นะครับ เดี๋ยวก็ผมจะสาธิตนะครับ การปั๊มเลเวลด้วยนะครับ วิธีการปั๊มแบบเร็วๆอะไรพวกนี้ ก็งั้นผมขอลบ ถ้ำมังกรออกเลยแล้วกัน ของผมก็เตรียมไปแล้วนะครับ เราก็เริ่มจากดูโฆษณาก่อนเลยนะครับ โอเค พอเราได้โบนัสมาแล้วใช่ไหมครับ เราก็เริ่มทำการปั๊มกันเลยนะครับ ถ้ำมังกร ผลิตนะครับ ทุกคนจะเห็นนะครับ เพิ่มมาประมาณนี้ อันนี้อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ เพราะว่าผมเลเวล 95 แล้ว ก็ตันไปแล้วนะครับ เอ้ย ยังไม่ตันสิ แต่ เลเวลมันเพิ่มได้เรื่อยๆนะครับ แต่แค่ว่าการ craft ผมอะตันหมดแล้ว แต่ถ้าเกิดเป็นเลเวล 86 อะมันเพิ่ม เยอะมากนะครับ ประมาณนี้ เรา craft มาเราก็วางนะครับ แล้วก็ลบนะครับ แล้วก็ craft ต่อนะครับ ทำแบบนี้วนลูปไปนะครับ พอของหมดเราก็ไปเอาของในกล่องต่อนะครับ แล้วก็มาทำ แค่นี้นะครับ เราก็อัพวิวได้สบายแล้วนะครับ ให้ผมเผลอลบว่ะ ไม่เป็นไรค่อยสร้างใหม่ โอเค คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็อาจจะเป็นความรู้ใหม่ๆนะครับ บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ คลิปนี้ผมก็มาทำเพิ่มเติมนะครับ อาจจะไม่ได้บอกข้อมูล บางอย่างไปนะครับ ก็คือพวก วงแหวนอะไรพวกนี้นะครับ วงแหวนที่ผมไม่ได้สาธิตนะครับ เพราะว่า ผมอัพไปแล้วนะครับ ก็ ไม่อยากเสียของมาอัพใหม่นะครับ ก็เลยไม่ได้สาธิตให้ดู พวกของอัพต่างๆเนี่ย คุณอย่าเพิ่งเอาไปยัดนะครับ ตอนปั๊ม เพราะว่า เวลาคุณเอาของไปยัดแล้วอะ มันไม่สามารถดึงของกลับมาได้นะครับ แล้วคุณก็ไม่สามารถลบได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดมีของยัดไปแล้ว มันก็จะทำให้คุณตันนะครับ นั่นแหละ คุณก็ต้องอัปเกรด เป็นเลเวล2 เลเวล3ไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะสามารถลบได้นะครับ ก็คือไม่มีของ อัพคาอยู่นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็นี่นะครับ ถ้ำมังกรเนี่ย อย่าพลาดอัพเด็ดขาดนะครับ เพราะว่า ของในการทำเนี่ย มันยังมาไม่ครบนะครับ ก็คือ ตอนนี้ตัวเกมยังอัปเดตของในการทำถ้ำมังกรเนี่ยยังมาไม่ครบ คนก็เลยยังไม่ค่อยมีมังกรขี่กันนะครับ ก็คือถ้าเกิดคุณเผลอไปอัพนะครับ เผลอไปเอาของไปดึงของไปใส่เนี่ย คุณก็จะไม่สามารถลบได้นะครับ จนกว่า ตัวเกมจะมีการอัปเดตของเข้ามาครบนะครับ แล้วก็สามารถทำถ้ำมังกรได้ แหละ คุณก็สามารถไม่สามารถปั๊มนะครับ ไม่สามารถปั๊มได้ ก็ต้องไปปั๊ม วงแหวนยาวๆนะครับ โอเคก็มีประมาณนี้นะครับ